เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โว้ย
โอ้ยแม่ศิลปิน
โอ้ยแม่ศิลปินก็ไปแหง่อยู่อันนี้ คุณนายแดง
เปิดนาทีนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างลำไยไหทองคำค่ะ เห็นแม่ตัวเองแอบซื้อบัตรมาดูคอนเสิร์ตแล้วก็ คลิปนี้บอกเลยน่ารักมากค่ะ คนดูทะลุ หก ล้านเลยนะคะสำหรับเธอคนนี้แน่นอนว่าโด่งดังอยู่แถวหน้าเบอร์ต้นๆของวงการลูกทุ่งไทยอยู่แล้วค่ะสำหรับลำไยไหทองคำนะคะที่มาแรงสุดๆณขณะนี้ค่ะและไม่เพียงแต่งานเพลงนะคะเพราะว่าลำไยไหทองคำเองเนี่ยมีผลงานทางหน้าจอโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่างานพิธีกรเธอก็ทำได้ดีค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของเธอมากๆจริงๆอะนะคะแน่นอนค่ะว่าเอกลักษณ์ของเธอนะคะก็คือเอกลักษณ์ของลำไยไหทองคำเนี่ยจะมีการแต่งตัวว่าบิวโชว์สัดส่วนของเธอไปซึ่งก็มีคนที่ชอบและก็มีคนที่ไม่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาติติงว่าการโชว์ของเธอเนี่ยแรงเกินไปดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่บอกเลยว่าในเรื่องการเลี้ยงดูค่ะครอบครัวของเธอเนี่ยเลี้ยงดูเธอมาดีมากเลยนะคะคือดูแลพ่อแม่ก็ดีด้วยคือเธอถูกสอนมาด้วยความที่ให้กตัญญูเลยค่ะดูแลพ่อดีมากดูแลแม่ดีมากล่าสุดทางด้านของไหทองคำแฟมิลี่ค่ะ ไหทองคำอินดี้ขออภัยค่ะได้มีการออกมาโพสต์คลิปนาทีที่ลำไยไหทองคำเนี่ยเขาเหมือนเห็นแม่แม่แอบซื้อบัตรมายืนดูคอนเสิร์ตหน้าเวทีในคลิปค่ะลำไยไหทองคำเนี่ยเขาก็เหมือนกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีแต่ทีมงานได้เดินเข้ามาชี้บอกเฮ้ยลำไยแม่แอบมาดูนะซึ่งพอลำไยเห็นแบบนั้นค่ะสั่งให้นักดนตรีเนี่ยหยุดเล่นและให้ทีมงานพาแม่ออกจากหน้าเวทีก่อนจะประกาศบอกว่าแม่ลำไยเองแอบซื้อบัตรมาดูจะเป็นยังไงไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
โอ้ย ไม่ใช่แดงก็เลย บอกคิงไปอยู่ยังเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ย
โอ้ยแม่ศิลปิน
โอ้ยแม่ศิลปินก็ไปแหง่อยู่อันนี้ คุณนายแดง
มาแม่มาลัง
คุณนายแดง
ไปฮับแล้วมาทางหลังแม่
คุณนายแดงไปทำอะไรนั่นคุณนายแดง โอ้ยแม่ศิลปินมันเป็นสมพักอยู่ทั้งหลัง คุณนายแดง เจ้ามนไปยัง แม่ลำไยแม่ลำไย เฮ้ยเข้ามา โอ้ย
หลักมาเบิ่งลูกด้วยนะเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
<laughs>
ไปซื้อบัตรเบื้องย่างดีนี่คือประมาณหลังเวทีมองมันมั่งง่ายๆนี่โอ้ยเนาะ โอ้ยเกือบเป็นความดันขึ้น โอ้ย
เนี่ยคุณผู้ชมคะหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยเนี่ยแหละแม่ที่ดีคือแม่ที่ซื้อบัตรมาดูลูกแม่เนี่ยไม่ใช้สิทธิ์เนาะน่ารักเลยแม่กะจะมาเต้นหน้าฮานแหละแต่โดนจับได้ก่อนอดเต้นเลยนี่แหละครับเขาเรียกว่าศิลปินผมเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยแม่เพื่อนอยากมาอยากมาดูแต่เพื่อนเปิดใช้อภิสิทธิ์เลยในฐานะการเป็นแม่ศิลปินเขาไม่ใช้อภิสิทธิ์เลยค่ะน่าชื่นชมมากซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยคนดูทะลุไปหกล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ